เดี๋ยวนะ
แบบเนาะ
ติงอยู่หันสิมีปลากั้งอยู่บ่จ๊ะนั่นๆๆอุ้ย
โอ้โอ้ โอ้ย
โอ้ เห็นอยู่บ่
ปาด
โอ้
อิหยังนั่น
ปูสอง
ปูสองอีกั้ง
หนึ่ง มีอยู่มีอยู่นั่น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 
โอ้
เฮ้ย
นี่เด้ตีงเด้
จริงบ่อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ย
พูดพูด พูด พูด สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนอกจากที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบเก้าแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับผ้าลงหวยลงห้องคือเก่าหันละจ้า <laughs>
มาหาใส่ตุ่มปลาคือเก่าครับผม
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้มาบ้านหนองแปกครับผมตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ห้องหวยไกลๆบ้านนี่ละเนาะ
แม่นครับผม
ห้องไกลๆบ้านแถวป่าเฮ็ดนี่ละจ้าพี่น้อง
ครับ
ไปลุ้นไปชมกันเบิ่งจ้ากับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กมื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้าเฮาก็ใส่ตุ่มแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเนาะ
แม่นครับผม
นั่งพักกินข้าวค่ะจักหน่อยก็จังสิไปยามก็ไปลุ้นกันตอนยามเลยเนาะจ้า
แม่นครับ
เฮาสิได้สิมานี่หยังแน่จ้าสิมีปลาบ่เนาะจ้าห้วยน้อยๆห้องน้อยๆนี่จ้า ไปลุ้นนำกันจ้าไปจ้า
ไปครับผมไปลุ้นเลยครับผม ไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับได้เวลายามตุ่มครับพ่อกิ๊กแม่กิ๊กแล้วครับผม ยามตุ่มมุงตาอ่านแล้วครับ เอาใส่หลังแรก
<laughs> ลง
โอ้โหลงหดหมองใส่พี่น้องเลยมื้อนี้เป็นลำห้องหน่อยเด้อครับผม บ่แม่นลำห้องใหญ่เมื่อวานไปห้องใหญ่แล้วได้ปลาบ่สมควรปานใดครับผม ก็เลย มาลำห้องหน่อยเบิ่งครับ
อ๋อนี่บ่ดอกไอ้
จักสิมีบ่มีครับลำห้องหน่อยก็ได้ครับ
อ๋อขึ้นไป
ช่วงนี้ก็เป็นปลาหายากเนี่ยครับเพราะว่า พี่น้องเพิ่นก็พากันใส่หลายเนาะครับ ก็ลุ้นเบิ่งนำกันไปล่ะครับผม
จะได้หมกไหมบ่
จะได้หมกบ่ครับ
อาหาร
นอกจากว่าน้ำสิตอมลงกว่านี้ครับจะมาใส่เทื่อหนึ่ง
อาหารไอ้คืออาหารคือยังลอยอยู่
บ่รู้ โอ้
นี่อยู่ได้ละได้หมกอยู่นี่
หมกอยู่เนาะ
จ้ะ
ทั้งปลากั้งปลาหยังเอาครับผม เอาครับไปเมื่อกี้
นี่คืองานเปื่อนจ้ะ
สร้างเพิ่นเถาะ เอาให้เพิ่นกิน
พี่กายเขาก็เคยมาใส่อยู่ในห้องนี่เนาะ
แม่นครับ อ้าว ปลากั้งน้อย
ปลาซิวน้อยปลากั้งน้อย
มาสิ ครับผม
พี่กายใส่ถือหลายกว่านี้ได้หลาย เบิดบ่ปลาเบิดบ่
<laughs>
จ้ะ มีปลาปะเนาะพี่น้อง
<laughs>
หอยใหญ่ยังบ่มีปลาเนาะ
เนาะ
หอยน้อย
หลังแรกก็บ่ปานใดหลังนี้สิเป็นจั่งใด
หอยน้อยสิเป็นจังไดเด้อ
นี่ครับผม หมุนหนึ่งครับ อ้าวงามอยู่ครับ
หลายกว่าหลายกว่าหลังเหล็กอยู่ไอ้
เนาะ
จ้ะ
เป็นยังเด้งเด้งอยู่ครับ ให้สวดบ่สวดครับ
อืมงามปะได้
ตัวงามนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ปลาหางแดงอยู่ครับ เป็นไงพอแปดอีกวะ
ปดเป็ดแล้วอ่ะ
อืม
ปลาปดเป็ดปดเป็ดทีละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู
อุ้ย้ ปลากั้งครับอัน
ปลาชนกั้งอ่ะมันของยังไง
ของเสียงยังได้
ของเครือพระกูด
<laughs>
ปลากั้งก็ปลาขาว
แถวนี้เป็นว่างค่ำหน่อยจังหน่อยครับ อ้าว
แดดนี่ได้เห็นอยู่ล่ะ
ชัดเจน โอ้ปลากั้ง ใส่มุก <laughs> ปลาก็ใส่มุกเนาะ
จ้ะ
แต่ก็เป็นปลาหางแดงอยู่ครับ
ปลาขาว
ปลาขาวปลาหางแดงเนาะ
จ้ะ พอหมกแล้ว อืมที่จังเนี่ยเห็นปลา
จิกไปให้ได้ปะ จ้า เห็นอยู่อ่ะ
เห็นอยู่อ่ะไซส์ไซส์เล็ก
ใส่น้อยๆบ่
ๆจ้ะ มา
อืม
อ่ะหลายเติบอยู่อ่ะ
ได้เติบอยู่เนาะ มื้อนี้ห้องน้อยๆก็หกหกเด้อครับ
มองน้อยๆแต่ไม่เป็นเนาะ
แม่นครับฟังหก ใส่ยากยากจังว่าบ่ได้ใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งครับผม
หาหมองยางยากเนาะ
หาหม้องยากยากครับ
หมุนไปพี่น้องหมุนไปน้ำปลาขอบน้ำฟัง หลังนี้เป็นยังไง
ไม่รู้ ต้องยกมาดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังนี่งามครับบาน
โอ้คือกระโม คือกระโมอยู่ดอกไอ้มกปักใหญ่ๆเลย
เนาะ
จ้าอ่อนต้นดู
เอาใส่รวมครับเนี่ย เขาเรียกว่าไซส์รวม
น้ำก็มีจ้ะ
มีทั้งหน่อยทั้งใหญ่ ส่วนมากสิเป็นน้อยหลายกว่า <laughs> ใส่หมก
ใส่หมก มันต้นด้วยจ้ะ อืมหลีเลยที่
ใส่ปลาจ่อมเนาะ
จอมกันใหญ่
พอดี ใส่ปลาร้า
แม่นปลาปลาซิว หลังเกาะไอ
ปลาร้าเกาะ
จ้ะ
เอางามเลยครับ โอ้เห็ดหลังเขียวครับผม
มาพี่น้อง เห็ดเสื้อ
งามเนาะ
ดอกงามเลยนี่ไอแต่ว่ามีโม
อืมอยู่ในค่ำนะครับเอาไว้เพิ่นเป็นเสื้อซะเมื่อกี้
บ่มีโมเนาะ
เอาตามตุ่มต่อเฮา บุกป่าบุกดง
น้ำใสแห้งบ่ไอ
<laughs> น้ำใสแห้งเมื่อกี้
น้ำใสแห้งน้ำเห็นปลาในตุ่มเลย
นี่เป็นปลาในตุ่มนะครับ
แต่ว่าปลา
นี่ครับ ปลาหลายอยู่ในตุ่มของนี่จะ
ไซส์
ใสหมก
จิ๋วจิ๋ว
ปลาล่ำหวยหน่อยที่ตัวซ้ำนี่บ่ครับ เนาะ หลายอยู่เด้ ผู้
ตัวน้อยๆไอ้ตุ่มอยู่
อุ้ย เนาะพุ่นน่ะ
จ้า
เอ้ย นี่ที่ละมุกพอดีครับปลาแคลเซียมของแท้เลยครับปลา
เราเสียมสูง
อืมเอากันมาเมื่อกี้
ตอนนั้นก็ได้ แล้วแต่สีดึง
<laughs> ดึงบ่ทันเมื่อกี้ขึ้นมาก่อน
ทำท่า เมื่อกี้ก็ทำท่าสีดึง ก็บ่ดึง
จนที่ไม่มองว่างอันนี้เนาะ
มันหกหลายเนาะ
หกหลาย เนาะเอ้ยบ่ทันได้มาจักเทื่อได้ปีนี้ครับเฮาแตมานี่ครับ
แต่คนอื่นเขาของมาแล้วเนาะ
แม่นพี่น้องเพิ่นก็มาใส่ก่อนก็มีคือเก่าล่ะครับแถวใดเขาก็หาอยู่หากินกันครับผม
<laughs> มาน้อยๆ
ใส่หมกพอดีพอดีครับปลาจ่อมครับตัวน้อยๆนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปรุงแซ่บๆข้าวเหนียวตุ้ยครับผมหักพริกหน่วยใส่ เฮ็ดปลาจ่อม
อืมอืมอืม มันก็ใส่หอยไว้คือกันจ้ะ
เพราะว่าน้ำเพิ่นเทิงแหนเทิง เลิกนะครับ วังน้อยอยู่แต่หั้นเป็นวังตุกลุกครับวังเลิก มีบ่แม่กิ๊ก
มีเลยอ่ะ
โอ้มีเนาะ
มันค่าแน่นะอาจจะบ่เห็นจ้ะ
อืม เอานี่อีก เติมกันไปครับ นี่ ก็
นี่หลาย
ส่งบ่ค่อยเห็นจวดจาดปานใดครับ
กายหมกแล้วล่ะอ้าย หลายๆหมกแล้ว โอ้ยเนาะมันตรงกัน
มันกินบ่เบิดดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วนมากก็เฮ็ดปลาร้าปลาจ่อมไว้ล่ะครับผม
เฮ็ดทำปลาร้า
ให้กินก็กินดู๋ก็บ่ปานใดดอกครับผม แต่ก็เฮ็ดปลาร้าปลาจ่อมคือว่านั่นล่ะครับ พอได้ใส่ตำบักหุ่งบักหอยกินยามแลงครับผม
ด้วยปลาขามเด้อไอ้
แม่น คำน้อยเนาะ
ปลาซิว
ใส่ในซอกถ้ำครับผม สิมีหยังบ่ครับลุ้นเบิ่งครับ
ศกหินจ้าอ้ายศกหินอ๋อมันตีนอยู่เลยอ้าย
หินหินถ้ำนั่นล่ะ
ตีนอยู่อ้ายตีนอยู่
กินอยู่บ่
ตีน
โอ
อ๋อ้ อิหยังนั่น
ปูสอง
ปูสองอีกั้ง
หนึ่ง
หนึ่งปูใส่บ่บิ๊กปานใดเนาะปูเนาะ
แม่น
ใส่บิ๊กหมดแล้วบ่
ปูใส่น้อยเนาะ แต่ปลากั้งก็ตัวงามอยู่ครับ
กั้งตัวสวยอยู่ ปูขน
เอาโซ่เบื้องหลัง
พูดลูกคอยเป็นพยานคือลมแท้
มีโลมบ่
ลม
โอ้ ตัวงามอยู่เนาะ
ตัวสวยอยู่จ้า
ครับผม
ตัวมันบ่ไหลดงดงเด้งเด้งยกหนึ่ง
ตัวงามอยู่ครับตัวบ่หลายเนาะ
นะจ๊ะ ไป
เป็นของอยู่เทิง
มันอยู่เถิง ปลาตัวใหญ่แต่ไม่เยอะ แล้วมีปูหนึ่งตัว
ใส่ใหญ่แต่น้อยเนาะ
ปูขน ปูขนกับตัวเป็นปูหินอะไรพี่น้อง ตุ่มหอยก็ตุ่มไปไหน
นี่บ่ อุ้ยปลากั้งใหญ่
โอ้
ฮะ
ตัวละ
คูรูเลย ปลาซิวก็มีอยู่
ปลากลางกับตัวใหญ่ปลาซิวก็นี่
อืม เข้าท่าอยู่ครับ
ทางนี้เนาะ
แม่น
อ๋อ ที่รวมบ่อย
ปลากั้งหนึ่งตัวกับปลาซิว
กับปลาซิวจ้ะปลากลางตัวใหญ่ได้หลาย
แม่นอยู่
นั่นขึ้นเพียง
ขึ้นแพงแดงเลย
จ้ะ อู้อู้อู้
โอ้ พิษพิษ อ่า เอาบัดนี้ห้อยไว้ครับผม ตุ่มหอยเลยเมื่อกี้ต้องไปเบิ่งครับ ก็จะเห็นตุ่มติงน้องแนกน้องแนกอยู่เมื่อกี้
บ่ไอ้
แม่นจะลงวางมือข้างนั้นเด้อ หวดคือเป็นตาย้านแท้
<laughs>
ปลากั้งบ่
อู้
ปาด อิหยังน่ะ
เว้ย อะไรอ่ะ
อิหยังน่ะ เอี่ยนบ่
ยัน
ว้า ปลาไหลหนึ่งตัวครับ เอามาเมื่อกี้
แต่พอตุ่มติง
งับงับไปเลยเมื่อกี้จังบ่กรีด
งามบ่
จ้า
ยกโครงไก่ออกก่อนได้บ่
ได้ อืม ปลาไหลหนึ่งตัวนึกว่าติงอิหยังเนาะ
อืม โอ้ มันลอยเขามากินเลยบ่
อืม ปลาไหลหนึ่งตัวเนาะ
แม่กิ๊กเตือนว่าแต่แม่น
<laughs> ว่ามันอิหยัง
ว่ามันบักรวยหลาย กับบักรวยหลายคือกันพี่น้องแต่ รวยหลายตัวนี้บ่มีเกล็ดเนาะ
แม่นอยู่ในน้ำนะครับปลากลางตัวงามๆครับ
กั้งตัวใหญ่อยู่ปลากั้ง
กับเอียนหนึ่งตัว
ปลากั้งนี่ปนอิ่มอยู่จ้ะ
ทางนี้จมเนาะ
อ่ะเป็นคนใส่ค่ะ
แม่นบ่
อืม
อืมมีหยังบ่เนาะบัด
โอ้ย
อุ้ย
มีตัวละอายคน
ปลากั้งปลาซิว
ซิวกับปลากั้งค่ะ
อืมแต่ปลากั้งยังไข่อยู่เนาะ
เป็นไงเด้อ
ตัวงามๆเพิ่นบ่สิเล่นจริง ปลาปลากั้งบ่
กั้งกับซิว
โอ้ปลากั้ง
ซิวกับกั้ง จ้ะ อ๋อ
อืม หลังนี้เป็นจังไดแม่กิ๊ก
ปลาหุ่มเต็มอยู่อ้ายแต่ว่าหันไป
ผ้าห่มอยู่แต่ว่าหั้งห่มอยู่ทางนอกเนาะทางในบ่
ข้างในก็มีอยู่มันเป็นรุ่น
มีอยู่บ่ โอ้ใส่มุก <laughs> ใส่มุกครับ
โอ้ มกอีเอาเนาะ
ล้างห้ำออกเมื่อกี้ ห้ำบ่เบิดแสดงว่าปลาบ่ค่อยกิน
ห้ามนำอันละอัน เอาโครงไก่ออกนำจ้ะ มันบ่เป็นแบบอันนี้บ่แม่นว่า
แบบจกนะ หลังเล็กๆและน้อยตื่นกันครับมัน โอ้เจอประกันคู่ถึงงานเลย นี่ใส่มุก กินทั้งก้าง แคลเซียม
กินได้
โอ้โอ้กิโลดีเลยที่ละ
กินได้เบิดตัว อยู่เลิกเนาะ
หลังนี้เลยครับ
ต่อยเอาได้จ้ะ
ใส่ไหมครับผม
นี่ยังไงอ่ะ
ก็จะเอียง
ปิ้งบ่อู้ปลากั้ง
ใส่ ปลากั้ง
ปลากั้งตัวนั้นอู้เมื่อกี้ก็ตะกี้ปลากั้งนี่ตัวนั้นได้
โอ้ยปลากั้งใหญ่ตัวนี้
โอ
ปีนี้สิเป็นตัวใหญ่ปาน
้
สิกล้าลงน้ำจักเทื่อบ่เนาะครับพี่น้องคันปีตัวใหญ่ปาน
ย่านนี้แล้วคือจัง เฮ็ดอาดลาดอยู่เนาะ
คุณครับ
นี่จ้ะ
อืม
ปลากั้งคนขึ้นมาหายใจเพิ่นก็เลยมาขะค่ะ อุ้ยห้ามตัวน่ะอายข้าง
<laughs> ล้างออกก่อน
เมื่อกี้ก็แนมเห็นอยู่
ส่วนปลากั้งตัวใหญ่เลยครับ ฟาดขึ้นจนถึงสีออกแดง
ฮะ แต่เพิ่นอ่อนเบิดแล้วเพิ่น
อืม ปื๊ด
แพงเพิ่น นี่จ้ะ เนาะเบิ่งในหางเพิ่นงามไหมอ้ายที่ฟ้าๆเลยเนาะ
อืม สุดยอดเลยครับ หลายตัวเลยครับปลากั้ง
หลังนี้ห้ามบ่เกี่ยงบ่ได้พี่น้อง
ต้มกระแสบป่นกระแสบครับผม คือตุ่มซี่จริงๆมีปลากั้งมาจากไม่คิด
แม่นบ่
จังหวะนี้
อืม
วานปลากั้งเนี่ยขันตำเนี่ย
บ่
แม่น
ตามตุ่มเนาะ
ตามที่เคยใส่มา
นะคะอุ้ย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 
โอ้ยอุ้ย
อุ้ยอีหลีอ้ายตัวงามๆเลยสองตัว
โน่
จ้ะ
นั่น
สวยทั้งสองตัวเลย
ใส่งามครับปลากั้ง อยู่ในนี่ก็งามด้วยครับแม่ครูนี่หลายตัวอยู่ครับตอนนี้เอานั่น
โอ้ โอ้ นี่ค่ะ
น่า
ซ้ำกันเลยเนาะอ้ายเนาะ
ซ้ำกันเลย
ใส่ใส่งามๆหมดเลยจ้ะ
ได้ปลากั้งก็ดีครับ
ดีแล้ว
อืมยังไปที่จะตุ่มตีงนี่เมื่อกี้
แม่นบ่อ้าย โอ้ลูกมากินพะเนี่ย
คือบ่
กินบ่บ่หันบ่
เห็น ตีงอยู่หันสิมีปลากั้งอยู่บ่จัก
กินอยู่
นั่นนั่นนั่น
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้ย
อู้
อีนี่ต้นอ้ายบักหลายตัวเลย
ปลากั้งหลายตัวเนาะคุณครับ
ปลากังทั้งปลาขาว
ปื๊ด
อุ้ยปลาขาวคือตัวใหญ่แท้
เนาะ
อุ้ย
เอ้ยปลากั้งคือปลาขาวตัวใหญ่ๆครับ
จ้ะ
เนาะเอาไปสิ
แม่นจ้ะ
โอ้ปลากั้งหลายตัวแต่ตัวงามเนาะ
แม่นจ้ะ นึกว่าสิ บ่หมานติ
คุณครับปลากั้งม่วนอยู่ในเองนี่ครับ โอ้ยปลาใสงามตัวนี่ขึ้นมาถึง
เนาะ ปลาขาวตัวใหญ่หน่อยเนาะ
แม่
ใส่ปีกไหมจ๊ะพี่น้อง จ้ะ ปลากั้งก็สวยๆเลยจ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆปลากั้ง ไป
แหน่หลายหลายวังนี่ครับ แต่สิปลาให้บ่ครับ
นี่หลาย เป็นมิดๆไป
เป็นมิดๆอยู่
จิกยานตกขี้ตมเด้อพี่น้องว่าแม่นหยัง
เลยสานี่จักหน่อยยานมือล้ม
นี่ตัวนี้อ่ะเอ้ย
มีอยู่มีอยู่นั่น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 
โอ
อุ้ยปลากั้งหลายตัวอยู่
้ สวดอยู่เนาะ
จวดอยู่ครับ
ปลาขาวก็งามตัวหลายปลาฟิวปลาขาวค่ะ
อืม แม่นครับ
จมมาแหน่ได้หลายนะ นี่อ่ะ
สิบป่ะสิบจกเอาเลย
จ้ะ โอ้เมื่อกี้คือมายืนหมองเพิ่นแท้เนาะ
<laughs>
ถอยเนี่ย หมองเพิ่นแห้งเหลือเกินพี่น้อง
ยังไม่เล่นวะ
แม่นจ้ะ หมองหมูดุด
เอ้ยแสงงามๆปลากัง ปลาขาวกับตัวงาม
แรกๆอาจบ่เฮ่ปานใดเนาะหลังๆก็
พอได้ลุ้นอยู่ครับ
มีได้เฮ่อยู่จ้ะพี่น้อง
แต่ก็บ่จวดจาดแห้งปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็พอได้อยู่ได้กินแหล้วครับ
แต่เขาทุกหลังอยู่เนาะ
แม่นครับ
หลังหลังหน่อยหลังหลายล่ะจ้ะ
หลังนี้อยู่หกแน่ครับ หกอีหลีครับ
อืม
<laughs>
ทางมันมาใจหกอยู่บ่
หมุนมาใส่หกนี่ลองเบิ่งว่าเทื่อมีปลากัง
โอ้โอ้โอ้ ออกคักเด้อพี่น้อง
มีบ่ปลากัง
จังหวะเด้ออ่ะ
ที่มิด
มันมีเด้ตีงดู
จริงบ่
ปุ่นปุ่นปุ่น
อุ้ยนั่นๆๆอุ้ยอุ้ย
ปุ่น ปุ่น โอ้ยหลังสุดท้ายคือพี่น้องพูนนะปลาขาวกับตัวบักใหญ่เลยเอ้ย
เนาะคุณนะครับ
อุ้ยตัวใหญ่แฮงปลาขาว เป็นหยังของ
แต่หกนี่ครับ
หกค่ะหก อืม
นี่ครับ
ปลาขาวตัวบักใหญ่เลยไอ้
อืม คือตัวละ
คือหลังสุดท้ายคือคือ แม่นอยู่บ่แม่นหลังสุดท้ายอยู่บ่เนี่ย
บ่แม่นเด้หลังหนึ่งอยู่เด้
แม่นบ่
แม่น
อืม
บ่แม่นหลังสุดท้ายเด้อครับ เหลืออีกหลังหนึ่งอยู่ครับ น่าเอ้ย
อ๋อหรือฟังผลบ่หลังหนึ่ง
แม่น
อุ้ยตัวใหญ่แฮงปลาขาว
หลังใดที่บ่ถูกพอตัวก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ก็ ถ่ายหลังที่ถูกแหละครับผม ปลาขาวตัวใหญ่นั่นเนาะ
จ้ะ
ปลาหยังเศร้าเนาะเมื่อกี้ตัว
ปลาขาว
ปลาขาวเนาะอู้ใส่ปีกเลยนี่
ขาวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ จ้ะ
อืม
หลังหนึ่งวัด
หลังสุดท้ายครับผม ได้ขึ้นที่ดีหลังสุดท้าย
คือเลยเขาคิดไปหลังสุดท้าย มิดจริงๆจักแล้ว
แม่นบ่น้ำนิ่งได้ลึกบ่
มิดอีหลีละอ่ะ
บ่บ่ตึกตึกตักเลย
บ่ อีปู
โอ้ ปูตัวเดียว
ปูขนหนึ่งตัวกับ กับอันนี้ปลากังหน่อยหนึ่งตัวบ่เอาเด้อสิปล่อย โอ้สองตัวอยู่
ผู้คน
<laughs> แต่ว่าปูขนเอาอยู่
ปลากลางหน่อยปล่อยเนาะ
ก่อยปล่อยจ้ะ หน่อยให้ ปูขนไปกันนะ เมื่อกี้ว่าตุ่มเสียรังหนึ่งเด้อ
จังหวะ
ไปลองหามึงเด้ออยู่ใส่ หกลายหกลายจะลงหมองพี่น้อง
<laughs> อ๋อหลังสุดท้ายครับผม ครับผมสรุปผลงานกันเลยครับผม การหาอยู่หากินมื้อนี้ครับผม
มัน
อ้าวหมานอยู่เด้ครับมื้อนี้
มันคือเอาหน่อยเนาะ
แม่นครับ แรกๆก็บ่ปานใดหลังๆมาก็ถึงไงครับผม
ปลาขาวตัวสวยๆเลยจ้ะพี่น้องปลากังมันจะตัวใหญ่จ้ะ มันจะเพิ่นขึ้นเพลงไปแล้วเนาะใหญ่สุดว่าใหญ่สุดของเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้องปลากัง
แม่นครับ
ไซส์เดียวกันเลยจ้ะ กระปูเขาก็ได้หลายตัวอยู่เลยจ้ะสี่ห้าตัวอยู่เนาะ
แม่นครับ
หรือสามสี่ตัวนี่บ่ อยู่ข้างล่างหั่นล่ะจ้ะพี่น้องอีปู ผลงานมันนี่
สรุปว่าหมานอยู่ครับเครื่องติ๊กอยู่ครับนี่
สะออนตัวนี้
นี่ครับเนาะนี่นะครับ
ขึ้นสีฟ้างามๆหน่อยๆเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้เนาะจ้าวันที่สิบเก้ามกราคมปีหกเจ็ดเมื่อกี้ก็พ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่โทรมาบอกมาคุยนำแม่กิ๊กเนาะจ้าเนาะ จ้าก็สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตกกลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผมขอบคุณครับผม
นี่ห้ามันตัวใหญ่เนาะ วันนี้ห้ามันตัว สวยๆเลยจ้ะ
กลับบ้านครับผม